สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมในช่องของจ่ากวางพากินนะครับฝากพี่น้องนะครับกดแชร์นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมคือเก่าครับพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ครับพี่น้องเบิ้งครับนี่ครับ ผักเนี่ยครับโมตงง่วงครับเคี้ยวคือลืมครับ ง่ายๆครับพี่น้องเมนูง่ายๆครับเมนูง่ายๆ นี่ครับตำบักหุ่ง ใส่เม็ดผักกระถินพี่น้องแต่ว่าผักแก้มนี่หลายหลายเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งว่ามีอย่างแน่เด้อพี่น้อง ไอ้แรกก็คือผักบุ้งครับ อันที่สองนี่ครับ นี่ครับบักลิ้นฟ้าครับพี่น้องนี่ยาวเขตเลียดเลยครับบักลิ้นฟ้า นี่ยาวเขตเลียดเลยพี่น้องครับนี่ของขมครับ บักเขือครับนี่บักเขือนี่เนาะบักเขือพี่น้องนี่ครับบักเขือ ต่อไปนี่ครับหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้ต้มครับหน่อไม้ต้มเหลืองครับ อันนี้ก็คือผักขาเนาะพี่น้องผักขานี่ยังอีก อันนี้ผักเกษตรเนาะพี่น้องผักเกษตรอันนี้มีถั่วงอกนะครับหน่อยหนึ่ง ขนมจีนครับผัก <laughs> ขนมจีนอย่างก็คือข้าวปุ้นครับพี่น้องข้าวปุ้นบ่ผิด บ่ผิดแน่บ่ถือแน่เนาะนี่ครับกับแกมอีกอย่างหนึ่งครับนี่ ผ้าขี้ริ้วครับพี่น้องผ้าขี้ริ้วสีขาวเอาพี่น้องครับ ได้เวลาครับกินครับพี่น้องยำสายยำมาพี่น้องโอ้ยจะเป็นตะเผ็ดเติมอยู่ครับ ทรงขึ้นที่เผ็ดอยู่พี่น้อง เอา นำมันเลยครับอันแรกเลย เอาอยู่นะพี่น้อง อืม พี่น้องครับ เผ็ด เผ็ดครับ อืมน้องๆเขากำลังมาซื้อของพอดีครับ <laughs> โอ้ ของผมทั้งหมดไปพี่น้อง อืม อืม กินที่เราครับอยู่ร้านที่เราพี่น้อง <laughs> ว้าว อืม ตอนนี้ครับพี่น้องที่รถไปใส่กันมีคนถามมา มื้อนี้ยังกินครับมื้อนี้ยังกิน <laughs> ผมก็บอกว่าจะเบิ่งเอาเด้อครับในคลิปเลย อืม เออเนาะพี่น้อง อืม ของครับ ของกัน งำครับพี่น้องงำอย่างเดียว <laughs> งำครับงำงำ อืม ป้อมเขาพี่น้องป้อมเขา อืม อืม เนี่ย ป้อมเขาป้อมเขาครับม้วนม้วนแล้วป้อมเขาครับพี่น้อง เขาเครื่องเดียวครับ ยำครับพี่น้อง รสชาติรสชาติ นี่ โอ้ย อ่ะ ติดมือมาพี่น้อง นี่ครับ สายต่ำครับพี่น้องมาอีกแล้วสายต่ำ บะเขือเทศกับแพงที่เก่าครับ อดใจไม่ไหวครับ อืม เอาพี่น้องเอา เผ็ดเดือดอยู่ครับ อืม อันนี้ปลาขี้ริ้วครับ ยำกรุบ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 เนาะ อืม อืม ลองเชื่อบ้างน้อง อืม เชื่อพี่น้องบ้างอืม เอา ยุ่มละไม่ครับ ไม่ เมื่อเปื่อน ไม่เดี๋ยวบ้างหน้ากัน ตกใจเบ้าง อืม พยายามใดเมื่อปืนกับมาเฝ้าครับ กินเป็นอยู่บ่ตำบักหุ่ง อืม อืม งัดอย่างเดียวน้อง อืม พักร้ายแน่ครับงวดเนี่ยเขียวขึ้นมึงเลย อืม เอาเราได้แบบน้อง เกิดอาการ อ่าอืม นั่น นั่น เหงื่อแตกครับเหงื่อแตก กินอยู่ร้านคือเก่าครับ มาครับ โอ้ก็เผ็ดเลยมั้ง เผ็ดครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วห่างหายจากพริกมันหลายสองสามคลิปแล้ว อืม กินผักแก้เผ็ดเข้าไปพี่น้อง จังกับว่าเผ็ดเนาะ อืม ยำอย่างเดียวครับ อืม สดน้ำไหมครับพี่น้องโอ้น้ำมันไหลมากวางสิพี่น้อง มันค่อย มันตำมากครับนี่ครับ น้อง อืมดีเทีย อืม
เอาน้ำตกเนื้อ
เผ็ดครับพี่น้อง
กับ
อืม
อ่อมหมูครับ
มันมาคือน้ำตกเนี่ยครับ อืม ผมไม่คือน้ำตกเนี่ยครับพี่น้อง อืม กำเนาะน้องกำเนาะ ผ่าขี้ริ้วใส่เนาะพี่น้องเนาะ นอน อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บยังบ่พอเผ็ดอีกกักก็หัก บ่ต้องห่วงครับ เรื่องเผ็ด โอ้ เกิดอาการอีกแล้วครับ <laughs> อืม ถ้าเหลือเบิ้งผมครับพี่น้อง <laughs> ด่าเลย <laughs> นั่น สดน้ำอยู่นะ สดน้ำครับ
เห็นวนมันจะไปซื้อเบียร์นะ สากรปิดไง
โอ้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด เอา โอ้โอ้เฮียพี่น้อง เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลาย หูดัง อืม
ซื้อเบียร์
เหลือบ่หลายครับพี่น้อง
เท่าไหร่
อืม ป้อมของเดียวครับ ว่ามันสิบ่เผ็ดครับ โอ้ปั่นบักพริกละละเอียดโพดแหลกโพดพี่น้อง มื้อเช้าเนี่ยผม ไปพ่อเตาพี่น้อง พ่อเตาอยู่ข้างทาง อัน บ่ได้พ่อโดนแล้วครับเตา ญาติมันสิโชคดีอยู่ครับพี่น้องบอกเลขไปแล้วเด้อครับไปเบิ่งเอาอยู่ใน เฟซบุ๊ก ผมครับ บ่หลายบ่ได้ครับพี่น้องตัวนี้เพชร เพชร อืม อืม แล้วก็ปุ่นใส่แก้เผ็ด อืม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่ติดตามเบื้องผมตลอด <laughs> เบื้องคลิปผมแล้ว ผมพี่น้องครับคอมเมนต์ลงใต้คลิปผมเลยนะครับ เป็นยังไง แต่ตอนนี้ เผ็ดน้ำตาแตกครับ <laughs> นี่ครับ ผม เอาขนมจีนใส่เนี่ยสดน้ำเข้า น้องครับ อืม เหลือยังบ้างโอ้เรื่องบักเขือ อืม เรื่องบักเขือครับ
เกี๊ยวทอดด้วย
นี่พี่น้อง อืม สีเบิดแล้วบ้าน สีเบิดแล้ว อีกปืนหนึ่งพี่น้อง ทดน้ำ ลองก่อน ว้า เฮ็ดเติบ จำจำจำ งำครับยำไป โอ้ เผ็ดแท้ครับ เอา อืม กินผักหลายๆบางพี่น้อง อืม อืม นั่น ยิงต่อเนื่อง เอาอย่างเพิ่ม สำหรับเมนูมื้อนี้บ่ครับ ตำบักหุ่งใส่เม็ดผักกระถิน
จบเนื้อไม่ไม่ไม่
บางเนี่ยนี่ครับ เอา ผ้าขี้ริ้ว แก้มครับ ผักขาครับพี่ ข้าวงอก
จบไป
อืม เนาะเขา ต้นน้ำครับ อืม เรื่องครับ เฮ้ย บ่รอดแล้วครับ เกือบเบิด บ่รอดครับได้ทำนี่แหละพี่น้องโอ้เผ็ดครับต่อเนื่องเลยพี่น้องยิ่งต่อเนื่องครับ บ่รอดบ่รอด เผ็ดเกือบ เอ้า อืม ก็หวานเพื่อนเนาะ บู๊ พี่น้องครับเผ็ดจนหูน้ำตาไหล พอไปทำนี่แหละครับพี่น้องขอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมสิมาเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอไปทำนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณคลิปหน้าครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ